รวย มองกล้องแล้วยิ้มหนึ่งสองสาม Action ดูหน้ารวยดิ หือคือใครมา ใครมา หรือพี่เมกกี้มา ถามเขาดิ เป็นไงไปเรียนแขว ถามเขาดิ เข้าใจเปล่าถามดูดิ
แม่ พ่อเหรอ
พ่ออยู่นี่แหละถามดูสิถามดูพี่มิกกี้ดิ เป็นไงไปเรียนแคว เห็นไหมนี่รวยมันถามนี่เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอยู่เนี่ย ตอบรวยหน่อยรวยถามเป็นไงไปเรียน เอาตอบหน่อย
พ่อดีค่ะ
รวย เข้าใจป่ะพี่เขาตอบแล้วนะเกาคางเงี้ยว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 